นอน
อย่ามาชวนกูนะไอ้สัส
ชวนอะไรกูเคยชวนมึงเหรอ <laughs> มีความต้องการทางเพศมึงเป็นอะไรมึงต้องการอะไรจากกูมึงไปมึงไป อย่า
มึงก็ถอดกางเกงดิ
กูจะถอดเพื่ออะไร
มันร้อนมันร้อน
กูไม่ร้อนมึงต้องการอะไร
กูรู้ว่ามึงร้อนถอดกางเกงมันอึดอัด
กูไม่ร้อน กูเปิดแอร์เนี่ยแอร์เปิด
มันอึดอัดเร็วๆถอดกางเกงก่อน
ไม่อึดอัดกูสบายใจ มึงเป็นอะไรเนี่ย
ถอดกางเกง
มึงต้องการอะไรเนี่ย
กูไม่ต้องการอะไรกูถอดกางเกง
มึงอย่าทำอย่างนี้กับกูก็ร้อง
เร็ว สองพันไปจบจบ
ไม่สองวันที่ยัง
เร็ว
ยากเก้า
สองพันจบดิ
อย่า
เร็วเร็ว
ไม่กูจะนอนแล้วเนี่ยกูจะดูหนัง
เร็วเร็วหิว เร็วเร็วนี่จริงๆกูไม่ได้แบบ
ยังโลก กูรู้กูรู้มึงไม่ตลกแต่กูตลก
เออกูโคตรตลก
ไม่เอาไม่มึงกู
เร็วเร็ว
อย่าโอ๊ย
เร็วเร็ว